สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสนใจกันนะครับทำยังไงถึงจะเป็นเศรษฐีได้จากการลงทุนในเอ่ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่า เราไปเจอข้อมูลน่าสนใจจากช่อง Bigger Pockets มาครับ เขาบอกว่าจริง ๆ มือใหม่ก็เริ่มได้นะ
ใช่ค่ะ หลักการมันก็ดูตรงไปตรงมานะคะ คือซื้อบ้านซื้อคอนโดอพาร์ตเมนต์แล้วก็ปล่อยเช่าไป
ใช่ครับ แต่ที่มันเด็ดจริง ๆ เนี่ยเขาบอกว่ามันมีกลไกสร้างความมั่งคั่ง สี่ ประการ ที่แบบมันทำงานด้วยกัน
อ๋อ ไอ้สี่อย่างที่ว่านี่เอง
ครับผม วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ่อ ไอ้สี่อย่างนี้มันคืออะไร และมันสร้างความมั่งคั่งให้เราได้ยังไงบ้าง กลไกแรกเลยที่เขาเน้นมาก ๆ คือกระแสเงินสดหรือ Cash Flow ครับ
อืม อันนี้สำคัญจริงค่ะ
มันไม่ใช่แค่ว่าค่าเช่าลบค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่ แต่มันคือตัวที่ทำให้เราเอ่อสามารถถือทรัพย์สินนั้นไปได้เรื่อย ๆ จริงไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเป็นเอ่อเส้นเลือดหล่อเลี้ยงเลยนะ ถ้าไม่มีกระแสเงินสดนี่คือจบเลย ถือยาวไม่ได้ มันทำให้เรามีเวลารอให้กลไกอื่น ๆ มันทำงานไงคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็โยงไปกลไกที่ สอง เลยคือ มูลค่าเพิ่มขึ้นหรือ Appreciation
ค่ะ ราคาที่ดิน ราคาบ้านที่มันมักจะค่อยๆ สูงขึ้น
ครับ ถึงแม้จะมีบางช่วงที่ตลาดมันลงบ้างนะครับ แต่ว่าในระยะยาวมากๆ เนี่ย ถ้าเราถือได้นานพอ
ซึ่งการถือได้นานพอก็เพราะมีกระแสเงินสดเมื่อกี้ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ มันก็มักจะเห็นมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้น แล้วกลไกที่สามล่ะครับ
อันที่ สาม ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือการชำระคืนเงินกู้ หรือ Loan Paydown
อ๋อ ที่เราผ่อนแบงค์ทุกเดือน
ใช่ค่ะ แล้วเงินที่เราผ่อนเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มาจากค่าเช่าที่เราได้ถูกไหมคะ
ครับผม
ทีนี้ส่วนหนึ่งของเงินผ่อนมันก็จะไปตัดเงินต้นทำให้หนี้เราลดลง ลดลงทุกเดือน
พูดง่ายๆก็คือคนเช่าช่วยเราผ่อนบ้านนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ และพอหนี้ลดส่วนของความเป็นเจ้าของหรือ Equity ของเรามันก็เพิ่มขึ้นไงคะ
เข้าใจเลยครับ สาม อย่างแล้ว อันสุดท้ายคือสิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือ tax benefits
อ่า อันนี้หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ
คือรายได้จากค่าเช่าเนี่ยมักจะมีข้อได้เปรียบทางภาษีอยู่บ้าง
ค่ะ เมื่อเทียบกับรายได้จากงานประจำ เช่น อาจจะหักภาษีเสื่อมราคาได้ หักดอกเบี้ยเงินกู้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็ช่วยให้เหลือเงินในกระเป๋ามากขึ้นไปอีก เป็นเรื่องที่ต้องไปศึกษาเพิ่มกันเองนะครับ ถ้าสนใจ
แต่ที่สำคัญที่สุดที่วิดีโอเขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ คือพลังจริง ๆ มันไม่ได้มาจากแต่ละอันเดี่ยว ๆ
ครับ
แต่มันมาจากการที่ทั้ง สี่ อย่างนี้ทำงานร่วมกันค่ะ
อ๋อ มันส่งเสริมกัน
ใช่ค่ะ กระแสเงินสดทำให้เราถือรอได้นานพอที่มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น appreciation แล้วในขณะเดียวกันหนี้เราก็ลดลงเรื่อยๆ loan pay down ความมั่งคั่งหรือ equity มันเลยโตขึ้นจากหลายทางพร้อม ๆ กันเลย บวกกับภาษีที่อาจจะประหยัดได้อีกนิดหน่อย มันเลยเป็นการทวีคูณเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ
โห ฟังดูดีมากเลยครับ ในวิดีโอเขามีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะ สมมุติว่าเราซื้อบ้านหลังหนึ่ง ราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์
ค่ะ
วางดาวน์ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองหมื่น ดอลลาร์ กู้มา แปดหมื่นนะครับ แล้วสมมติว่าบ้านหลังเนี้ยปล่อยเช่าแล้วหักค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เหลือเงินเข้ากระเป๋าเราเดือนละ สองร้อย
ก็ปีละ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์
ใช่ครับ พอผ่านไปปีนึงเนี่ย เราจะได้กระแสเงินสด สองพันสี่ร้อย บวกกับเงินต้นที่เราจ่ายคืนแบงก์ไปอาจจะประมาณสัก พันห้าร้อย ดอลลาร์ แล้วถ้าสมมติว่ามูลค่าบ้านมันเพิ่มขึ้นสัก สามเปอร์เซ็นต์
ก็อีก สามพัน
ครับ รวมๆแล้วปีเดียวเนี่ย ความมั่งคั่งสุทธิเราเพิ่มขึ้นมาราวๆ หกพันเก้าร้อย ดอลลาร์เลยนะ
นี่แค่ปีแรกนะคะ แต่พลังของมันจริง ๆ คือระยะยาวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ในวิดีโอเขาฉายภาพไปถึง สิบ ปีเลย
เป็นไงบ้างคะ สิบ ปี
โอ้โห น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าพอผ่านไป สิบ ปีเนี่ย มูลค่าบ้านอาจจะกลายเป็นสักแสนสามหมื่นดอลลาร์
อือหือ
แล้วหนี้ที่เรากู้มา แปดหมื่นเนี่ย อาจจะเหลือแค่ราวๆหกหมื่น ดอลลาร์
เท่ากับว่าส่วนของเราหรือ equity มันเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่น เลยสิคะแสนสามหมื่นลบหกหมื่น
ใช่ครับ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ และอย่าลืมว่าเราได้กระแสเงินสดสะสมมาอีก สิบ ปี ปีละ สองพันสี่ร้อย ก็คืออีก ยี่สิบสี่หมื่น
ว้าว รวมแล้วก็เกือบเกือบเก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เลยนะคะ จากบ้านหลังเดียวเงินลงทุนเริ่มแค่ สองหมื่น
ครับผม นี่แหละครับที่เขาบอกว่า equity มันโตมาจากทั้งมูลค่าเพิ่ม appreciation และหนี้ที่ลดลง loan pay down โดยมีกระแสเงินสดเป็นตัวช่วยให้เราไปถึงจุดนั้นได้
เห็นภาพชัดเลยค่ะ
ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะคิดตามคือเอ่อแล้วถ้าอยากได้มากกว่านี้ล่ะ จะทำยังไง ซื้อบ้านหลังเดียวอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นเศรษฐี
ใช่ค่ะ วิดีโอก็พูดถึงการขยายขนาดหรือ scaling up เหมือนกันค่ะ
ทำยังไงครับ
หลักๆก็คือทำซ้ำกระบวนการเดิมนี่แหละค่ะ อาจจะซื้อเพิ่มทีละหลังสองหลังสามหลัง หรือบางคนอาจจะขยับไปซื้อทรัพย์สินที่ใหญ่ขึ้นไปเลย
เช่น ซื้ออพาร์ตเมนต์เล็ก
ประมาณนั้นค่ะ แต่ปัญหาคลาสสิกเลย <laughs> คือแล้วจะเอาเงินดาวน์จากไหนมาซื้อเพิ่มเรื่อยๆ ล่ะ ใช่ไหมคะ
ๆ นั่นสิครับ หลังแรกอาจจะพอเก็บเงินได้ แต่หลังต่อๆไปนี่สิ
ค่ะ ตอนแรกก็คงต้องเก็บออม แต่พอเริ่มมีประสบการณ์แล้ว ในวิดีโอก็แนะนำว่ามันมีกลยุทธ์อื่น ๆ ที่แบบสร้างสรรค์กว่านั้น
อย่างเช่น
อย่างเช่นเอ่อที่นิยมกันก็มี house hacking คือซื้อบ้านที่อาจจะใหญ่หน่อย แล้วแบ่งห้องให้คนอื่นเช่าเพื่อช่วยผ่อน หรือกลยุทธ์ B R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  นะคะ
B R R R ที่เป็นตัวยาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ buy rehab rent refinance repeat ซื้อ ซ่อม ปล่อยเช่า refinance เอาเงินออกมา แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อย
อ๋อ เป็นวิธีหมุนเงินทุน
ๆ ใช่ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะหาหุ้นส่วนมาร่วมลงทุน หรือระดมทุนจากคนรู้จักก็ได้ค่ะ
ก็น่าสนใจครับ แต่ก็คงมีคนกังวลเรื่องความเสี่ยงเหมือนกัน อย่างถ้าเกิดเอ่อ ตลาดมันตกพอดีล่ะครับ หรือเรื่องการบริหารจัดการมันจุกจิกไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เรื่องตลาดตกเนี่ย ถ้าทรัพย์สินเรายังมีกระแสเงินสดอยู่ คือค่าเช่ายังครอบคลุมค่าใช้จ่าย แนวคิดก็คือ ก็ถือต่อไปค่ะ
อดทนรอ
ใช่ค่ะ รอจนกว่าตลาดจะฟื้น หรือบางทีอาจจะมองเป็นโอกาสดีที่จะได้ซื้อของถูกเพิ่มด้วยซ้ำ
อ๋อ มองเป็นโอกาสไปเลย
ค่ะ ส่วนเรื่องการจัดการ ถ้าเรามีหลายหลัง เริ่มดูแลไม่ไหว ก็อาจจะจ้างบริษัทบริหารทรัพย์สินมาช่วยได้นะคะ
ก็ตัดปัญหาเรื่องจุกจิกไปได้ส่วนหนึ่ง ก็ยังต้องคอยดูอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่การลงทุนแบบ passive ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
โอเคครับ งั้นสรุปจากการเจาะลึกของเราวันนี้ จากข้อมูลของ Bigger Pockets เนี่ย การสร้างความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า มันก็คือการใช้ประโยชน์จากกลไกทั้ง สี่ อย่าง คือกระแสเงินสด มูลค่าเพิ่ม การชำระคืนเงินกู้ แล้วก็สิทธิประโยชน์ทางภาษี ให้มันทำงานร่วมกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องใช้เวลาความอดทน แล้วก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อย ๆ ด้วยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นไปได้
เป็นเส้นทางที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นพอสมควรเลยค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องตัวเลข เรื่องกลยุทธ์ต่างๆ แล้วเนี่ย มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะคะ
ครับ
ว่าจริง ๆ แล้ว คุณสมบัติส่วนตัว หรือทักษะอะไรที่อาจจะสำคัญไม่แพ้ความรู้เรื่องเงินเงินทองทองเลย ในการเดินทางสายนี้ในระยะยาว
อืม น่าคิดนะครับ นอกจากความรู้แล้ว ต้องมีอะไรอีก
อาจจะเป็นความอดทน วินัยในการเก็บเงิน หรือความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เวลาเจอเรื่องไม่คาดฝันกับผู้เช่าหรือกับตัวบ้าน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ลองไปคิดต่อกันดูค่ะ